อาจารย์คะแล้วอย่างสมมุตินะคะว่า มีผู้ชายสักคนหนึ่งซึ่งได้กลับเป็นผู้หญิงไปเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะเรายังใช้ดาวอาทิตย์ในการดูดวงชะตาของเขาต่อไปไหมคะ
ยังใช้อยู่ค่ะ
อ๋อยังต้องใช้เหรอคะ
คือคือคือดวงที่ในดวงเขาเสียอยู่แล้วแหละนะคะ
อืม
อาทิตย์อังคารเสาร์จะต้องมีอะไรที่ถูกเบียดเบียน
อ๋อ
เราก็จะต้องดูไปถึงเรื่องอื่นด้วย เช่นอาจจะถูกเบียดเบียนในเรื่องของความรู้หลักวิชาการ เขาควรจะเรียนอะไร
ค่ะ
อย่าลืมว่าเขาต้องมีอนาคตที่มาถามเราเหมือนกันว่า เขาควรจะเลิกเรียน เขาควรจะไปทางไหนเขาควรจะค้าขายไหม
ค่ะ
เขาควรจะทำอะไรเนี่ย ซึ่งดาวเหล่านี้ยังใช้เป็นองค์ประกอบในการพยากรณ์อยู่ดีว่า
อ๋อ
เราถือว่าเขาเกิดมาในเพศที่เป็นชาย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะกลับจะเปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่ยังถือเพศดั้งเดิม ยังต้องใช้ดาวดวงเดิมนั้นพยากรณ์อยู่
อืมอย่างสมมุติว่าในการวางดวงประเทียบอะนะคะอาจารย์ในกรณีอย่างนี้ค่ะเราคงไม่สามารถจะวางตำแหน่งดาวอาทิตย์ให้เป็นอุดหรือตำแหน่งอาทิตย์ที่ดีๆได้ใช่ไหมคะ
ก็ก็ไม่แน่อีกเหมือนกันนะคะ
อ้าวเหรอคะ
คือคือ โหราศาสตร์เนี่ยอย่าคือความที่เป็นวิชาที่ไม่อาจจะเป็นหลักเกณฑ์ที่ตายตัว
ค่ะ
ที่จะไปร่ำเรียนบรรจุในหลักสูตรในมหาวิทยาลัยได้ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบทั้งหมด ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องมีดวงประเทียบเพื่อสอนลูกศิษย์นะคะ
อืม
เพราะว่าเราไม่อาจจะหาดวงจริงๆที่มีครบทั้งหมด แต่ว่าในจำนวนที่ผูกดวงประเทียบขึ้นมาในดวงสองเพศเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สมมุติว่าเราไปดูดวงใครก็ตามเนี่ยได้เข้าเกณฑ์คล้ายๆอย่างเนี้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลับเพศแล้ว
อ๋อ ทีนี้พอนกถามดาวอาทิตย์แล้วไม่ถามดาวจันทร์ก็ไม่ได้อย่างสมมุติว่าคนที่ดาวจันทร์เนี่ยนะคะการที่ผู้หญิงที่มีลักษณะเป็นทอมหรือว่าคือเปลี่ยนไปเป็นอีกเพศหนึ่งอย่างที่ใจเป็นอย่างนี้ยค่ะ
เปลี่ยนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือ อืม ถ้าสมมติว่าผู้หญิงเราจะดูดาวจันทร์ไหม เราก็ดูอีกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ดูเหมือนเดิม
ดาวจันทร์เนี่ยมีความหมายถึงความมีระเบียบวินัย เราดูเอาเพศดั้งเดิมนะคะ
ค่ะ
เราจะไม่เปลี่ยนกลับไปดูอาทิตย์อังคารเสาร์
อืม
เราก็ดูตามเพศดั้งเดิมของเขาเลย
อืม
ส่วนใหญ่และดาวจันทร์จะมีปัญหา
อืมหมายถึงจันทร์เสียอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะคะดาวจันทร์ดาวพุธใช่ค่ะดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์จะมีปัญหา เราไม่คิดเรียกว่าเสียนะคะ
อืม
คือในทัศนะของอาจารย์แล้วเนี่ย ดาวทุกดวงไม่มีเสีย แต่เป็นการแสดงลักษณะเฉพาะของแต่ละบุคคล
อ๋อ
นะคะ ที่จะเสียเสื่อมจริงๆ คือเหมือนกับถูกทำลายด้วยการเบียน
ค่ะ
จนหมดคุณภาพของความเป็นดาวดวงนั้นไปเลย อันนี้คือเสีย
อืม
นะคะ หรืออยู่ในทุกสถานะ
ค่ะ
นะ สูญเสียในสิ่งที่เป็นอยู่ มีอยู่ แต่ถ้าหากว่าเป็นในลักษณะที่ อาจจะแบบ คือการถูกเบียนอย่างรุนแรงเหมือนดาวหลายๆดวงนะ ถูกเบียนเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะ หรือทุกสถานะที่ยังเป็นอุดเป็นเดชเป็นเด่นอยู่อย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่กลับเพศนะคะ
อืมอย่างนั้นสมมติว่ามีผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยมีดาวจันทร์ในดวงที่อาจจะแบบว่าจันทร์ดับหรือจันทร์มีปัญหานิดหน่อยก็อาจจะหมายความแค่ว่าไม่มีความเป็นผู้หญิงขาดความอ่อนโยนอะไรอย่างนั้นได้ไหมคะอาจารย์
ไม่เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อยอ๋อค่ะ
ค่ะ คือ คือความเป็นผู้หญิงก็มีนะคะ คือหลายคนที่เจอว่าจันทร์ดับนะ
ค่ะค่ะ
ดาวศุกร์ยังดี
อืม
พฤหัสดี พุธดี นะคือแต่เขาซุ่มซ่ามมากเลยอะค่ะ
อาจารย์คะแล้วนกสงสัยอีกนิดนึงค่ะสมมุตินะคะว่า
ค่ะ
ผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะสามารถบอกได้ไหมคะในดวงของผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งงานกับสามีแล้วสามีเขากลับกลับไปเป็นอีกแบบอย่างเงี้ยค่ะมีบอกในดวงได้ไหมคะ
มีบอกแต่เราจะไม่ทายกันนะคะ ค่ะ มันเป็นการขวางบุญขวางกรรม
อ๋อ
และเป็นการที่ยุยงให้คนแตกแยกกัน อันนี้มันทำไม่ได้อะค่ะ
อ๋อ
นอกจากว่าเออลูกเรานะญาติของเราเราก็บอก นะคืออย่างนี้โบราณเขาจะไม่ค่อยเอาออกไปข้างนอกนะคะ
อืม
ดังนั้นสมัยก่อนวิชาโหราศาสตร์ขั้นสูงเนี่ยจะถ่ายทอดเฉพาะลูกหลานเท่านั้น
อ๋อค่ะ
ต้องสนิทกัน เพราะมันลึกล้ำแล้วก็ลึกซึ้ง แล้วก็ถ้าใช้ผิดเนี่ยมันทำให้คนอื่นเนี่ย ฟังแล้วเข้าใจผิดไปใช้วิธีผิดๆ อันเนี้ยถึงต้องมีที่บอกว่าต้องไหว้ครูต้องมีครู
ค่ะ
เพราะโหราศาสตร์เรียนเรียนสูงขึ้นไปเนี่ยความลึกซึ้งมันจะมีมากขึ้น
ค่ะ ที่ถามไม่ใช่อะไรหรอกค่ะคือผู้หญิงคือคำถามยอดนิยมสำหรับผู้หญิงในการดูดวงชะตาคือเรื่องคู่แต่นี่จะเริ่มวิตกกังวลแค่ไม่ใช่แค่ว่าฉันจะมีคู่ไหมนะจะต้องมีข้อต่อไปคือฉันมีคู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> พอตอนหลังจะกลับกลายหรือเปล่า
อ่าแต่มันก็ยังดีกว่าคู่เราไปชอบผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะ ชอบเพื่อนผู้ชายด้วยกันดีกว่า
มันมันคงทุกข์พอกันนะคะอาจารย์มันคง
ค่ะ